ชอบป้ายที่เขียนว่าห้ามล้างจานเด็ดขาด <laughs> หงเขียนใช่ปะ มีกับข้าวบนโต๊ะมีอะไรบ้าง มีทุกอย่างปะจะได้ไม่ต้องสั่ง
พี่นันพี่นันตอนนั่นน่ะอะไรอะ ตอนไปออกเสือพี่อยู่รถคนเดียวหนูปะ
ใช่
อืม
มีช้อนส้อมยัง
ของเพื่อนวางไว้ไหน
ขอกินข้าวด้วยนะวันเนี้ย
ทะเลาะอะไรกับใครเปล่า
เขาอะ
เฮ้ย
มันไม่ได้เรียกว่าขาไก่ใช่ไหม
ก็ตองเรียกขาไก่
มันมีรสชาติไหม
นี่คือนี่คือขาไก่
คือขาไก่ของพี่ใช่ไหม
นี่ขนมขาไก่อ่านออกว่าเลย
ไม่เหรอเพราะว่ามันเป็นถ้วยมาใส่มากกว่าเปล่า
ไม่เออเป็นถ้วยเอาจริงอันนั้นยังมีนี่เลย อันนี้เป็นขนมปังแท่งธรรมดา
มันขนมปังแห้งขาไก่ก็
เขียนว่าขาไก่อะก็เมื่อกี้ขนมผิงใส่อยู่ที่ไอ้เนี่ย กวนกล้วยกวนอะไรเงี้ย เขาว่าอะไรเหรอ ขนมผิงเป็น
จริงอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็นให้แข็งๆอ่ะ
อย่ากดดันดิ
ไม่หมายถึงอย่างเงี้ยอ๋อว่าจะเป็นเติมกี้
หน่อยหน่อยหน่อย
ไม่พร้อมใช้งาน
แล้วไปแช่เย็นนะที่เด็ดแหละ
แช่แล้วมันละลายแล้วเข้าไปเวฟมา
แกไม่กินแล้วน้ำใส่นี่นะ หรือว่าอะไร
ถ้าใส่นี้ไปแล้วแช่เย็นนะ
ใส่ไปเลยใส่ไปขนาดนั้นแล้วลูกไม่ไม่ไม่จะเอานี้ออกจะได้เทล้างจานง่ายๆคือแต่มันไม่ไหวแล้ว
มันจะมาหกใส่อันนี้ถ้วยนี่นะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวมันจะมาหกใส่ เอาเอา นี่ต้องจิ้มจิ้มจิ้มแล้วแช่ไว้นะ
แล้วก็แช่
คลุกคลุกไว้นะคลุกแบบแบบไอ้เนี่ย
ขนมที่เคยกินตอนเด็กๆเลยที่มันเป็นรูๆหลายๆช่องอ่ะ
อืม
ขอทิชชู่ด่วน
อืมอร่อย
อร่อยหอม หมูตองอร่อยมาก
กินในแก้เผ็ดได้มั้ง
นี่แก้เผ็ด
อืม
อื
มีอะไรเผ็ดเหรอพี่มีอะไรเผ็ด
ต้มยำ พี่ไม่ค่อยกินเผ็ดนะแต่พี่อยากกินเพราะมันอร่อยมาก เอ้ยอร่อยว่า
ไปไปวาง ทีเด็ดทีเด็ดดูพุงเนี้ยทีเด็ดพุงพุงมันทีเด็ดเด็ด
อร่อยจริงๆโอ้สั่งทำนะ
โอ้โห
อันเดียว
เดียวเร็ว
ไม่ลองแล้วเสียใจ
อืมโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ถ้าลองแล้วเสียใจกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยพี่เทมันในจิ้มเนี่ยเสียใจที่หยุดไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวป้าโดนพี่กุ้งว่าหน่อยพี่ซีเรียสนะเขาเนี่ยเหรอป้าพี่ซีเรียสนะจำคนนี้ได้ป่ะ
อันนี้คืออะไรโยเกิร์ตเหรอ
เปล่ามามามา
ลองลอง
มาชิมมาเอานี่นี่นี่
ให้พี่ใส่อันนี้
อร่อยจริงอ่ะอร่อยจริงจริง
แล้วเอาละ
เหมือนขนมจิ้มตอนเด็กๆอ่ะ
อร่อย
อารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยขนมชนิดหนึ่งที่เป็นแท่งๆที่ดันเล็ก
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่
เฮ้ยมันโดนผมเร็ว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 โดนแล้วโดนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โยกไม่เอา
โอ้โยลำพังกินคนเดียวไม่พอผมมากินด้วย
บอกว่าโดนผมเพิ่งเห็นแล้วก็ชี้ก็เป็นชี้ว่าเอาอะไรก็
แล้วนี่ก็เอ้ยแล้วแล้วเดินพร้อมยังก็ไม่ใช่ที่จะหยิบให้เขาแล้วก็แล้วแล้วแล้วแม่
หมายถึง
เรื่องโมทำไมใส่ตาเยอะเลย
นี่
เออหวานไหนเนี่ย
ใส่ไปหน่อย
เอาให้รู้
ทำไมต้องโทษกันอย่างนี้
รีไหมรีไหม
ลี
ไหม
ไปบอกเลย
ไปบวกเลย
ไปบอกเลย
ไปบวกเขาสิ
ต้องบอกเลยจริง
เราโมใส่เชื่อเราใส่สองช้อนเราชิมตองแล้วมันหวานไปไหม
เอามาเอาใส่ใส่แน่
ข้างหลังรถกล้วยแล้วรถกล้วย
ๆก็กี้อะ
เอาเราจะไม่พูดแล้วบอกว่าเป็นขนมชนิดหนึ่งที่เป็น นี่ก็พูดอยู่นะโอ้ย
ก็ไม่ได้เห็นเป็นไรเลยก็ไม่ได้ว่าเจาะจงก็ว่าเหมือนเฉยๆแล้วโฆษณาให้เขาหน่อย
ที่เซเว่นก็มีขาย
เซเว่นก็มีขาย
เราต้องไปซื้อที่เซเว่นนี่จะอร่อยนะ
อืมใช่
เซเว่นของใหม่อะแบบ
ที่อื่น
เย็นๆด้วยไง
เย็นมาก
เซเว่นหน่อยแอร์เย็นแล้วมันทำให้แบบ
ของคุณภาพของคุณภาพ
บางทีบางทีก็ไปนอนนะอยู่ในนั้นแล้วอ่านหนังสือ
อ๋อนี่ไงที่ต้องหาตัวนะไปอ่านหนังสือฟรี
ไปนอน
ที่นอนอยู่หน้าเซเว่น
นอนจริงเหรอดูตาเหมือน
เมื่อกี้เนี่ยเขาเปิดประตูเย็นดีมากเย็น
สังเกตว่า
มีหนังสือพิมพ์ปูนะ
ทุกทุกเซเว่นจะมีแบบ
อืมพี่ตอนนอนอยู่
หมามันจะไปนอนขวางประตูมันเย็นไง
ทุกที่เลยตรงหน้าบ้านอ่ะจะเข้าทีก็กลัวหมากัดมากเออ
มันจะมีแบบอย่างละตัวนะสาขาละตัว
แปลก
เป็นที่เฝ้า
โอ้ย
สีดำมาก
สีดำมันมีน้ำตาลน้ำตาล
ส่วนใหญ่จะสีดำน้ำตาลเลยมันร้อนไงพวกเนี้ยสี
อ๋อเออสีขาวจะไม่ร้อนเหรอ
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอมเด็ก
แต่ว่าหมาหมาที่บ้าน
รู้ได้อะไร
หมาที่บ้านเขาตัวสีดำ
เอ้ย
มันมีเห็บนะ
ไม่มี
ไม่หมาเวลาจากแดดมันมีเห็บ
ไม่มี
แกรู้ได้ไงมันไม่มี
ดูก็ดูมันขนสั้นมันไม่มี
หมาบ้านเขาลง
มันมีเป็น
ลงอ่างเลยเอาใส่
มันไม่เคย
เอาน้ำใส่กระมังไว้ลงไปแช่เลย
แบบว่ามันเป็นขนสั้นมันไม่มีเห็บ
ของบ้าน
มันจะควักยังไงเจ้านายเจ้านาย
ไซบีเรียนบ้านเนาะเลี้ยงเลี้ยงแบบคน
ไซบีเรียนอ่ะ
มีเห็บไหม
มี
ขอชิมหนึ่งอัน
เพราะขนมันหนา
โอ้ยก็หยุดไม่ได้
ด้วย
ไม่อยู่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
นะรู้ป่ะ
เหมือน